เห็ดขอนสนกอนี้สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าเจอสวยๆแบบนี้เราก็จะเก็บไว้กินอีกนะคะทุกคน ส่วนใหญ่มันจะบานก่อนแล้วค่ะ นี่แหละเหมือนที่วันเคยบอกว่าวันแยกไม่ออกว่ามันขอนสนน้ำผึ้งหรือขอนสนธรรมดา ไปนั่งดูนะคะ คลิปที่เขาเก็บขอนสนน้ำผึ้ง มันก็หน้าตาคล้ายกันแบบนี้แหละทุกคน เลยงงค่ะ ฟังเสียงกันกรุบกรอบมาก มันจะมีความหอมนะคะ เหมือนกลิ่นน้ำผึ้งเลยวันว่านะ กลิ่นหอมเหมือนเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็เวลาเรากินนะคะ มันจะกรุบกรอบค่ะทุกคน มันจะหนึบๆนะคะ หนึบๆเหนียวๆ ได้เคี้ยว ไม่เหมือนเห็ดผึ้งหวานนะคะ ลักษณะการเคี้ยวนะคะ คล้ายๆกับเห็ดขอนขาวบ้านเรานะคะ แบบนั้นเลย กรอบมาก เอาไปกินแทนอะไรนะ เห็ดเข็มทองได้เลยค่ะทุกคนจ๋า ตัวเล็กๆก็เอาไว้ให้เขาโตเป็นเชื้อเห็ดต่อไป ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ส่วนเห็ดสีแดงนะคะ ที่บอกมือใหม่ว่า ถ้ามือใหม่จริงๆ ยังไม่อยากให้เก็บสีแดงกินเลยค่ะทุกคน เพราะว่าสีแดงเนี่ยมันมีคู่แฝดที่มันกินแล้วตายนะคะ แดงเหมือนกันแต่อันนั้นจะแบบแดงแปรดค่ะ ส่วนอันนี้คือแดงกินได้ เราเชื่อหนอนไม่ได้นะคะ ห้ามคิดว่าหนอนกินได้เราต้องกินได้ แต่ถ้าเป็นแดงดอกใหญ่ๆนะคะ ส่วนใหญ่จะปลอดภัย แล้วที่ขาจะมีสีชมพูอ่อนๆ แต่ถ้าเป็นดอกสีแดงแล้วชมพูแบบที่ขาเยอะๆหน่อยนะคะ อันนั้นมันจะเผ็ดๆนิดนึง เวลาเรากินมันจะขมๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนี่ยว่ามันจะขมไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆส่วนใหญ่แล้วก็กินได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็ดตระกูลเห็ดดิน อันนี้ก็คล้ายๆกับเห็ดน้ำหมากสีแดงบ้านเราเลยจ้า อุ้ยกิ่ง มันจะลื่นๆหน่อยค่ะ พอเขาบานมาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้กินได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแดงดอกเล็กๆ แล้วขาสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนั้นจะมีรสขมๆเผ็ดๆนิดนึงนะคะ มันมีพิษอ่อนๆ แต่ว่าก็ไม่ตายค่ะทุกคนกินได้นะคะสำหรับเห็ดสี อันนี้คือคล้ายๆเห็ดน้ำหมากบ้านเราจ้า จับแล้วเบาเลยค่ะ เบาเนี่ยคือไม่ทันหนอนนะคะ อันนี้รอดค่ะ เฮ้ย ไม่รอดนะคะ ดูค่ะ ไม่รอดก็ตัดออกบางส่วนเอาไปกินจ้าทุกคน ดอกนี้สวยมาก จะรอดไหมคะ รอดค่ะ เห็ดผึ้งเกรด A ก็ยังมีให้ได้เก็บอยู่จ้าทุกคน สวยมาก มีด้วงกินนะคะ หนอนไม่กินด้วงก็กินทุกคน ด้วงดินค่ะ เห็ดสีอันนี้จะออกน้ำตาลเข้ม ตรงใจตรงกลางเป็นสีเหลืองนะคะ ปนสีชมพูเข้ม เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆค่ะ แบบนี้คืออร่อยนุชนภา แบบนี้ที่ฉันบอกว่าขามันจะแน่นแล้วก็อร่อยมาก แต่เก็บไซส์นี้น่ะคือแซ่บมากจ้า นี่นะคะ อีกสีหนึ่งค่ะทุกคน ป่านี้จะมีเห็ดสีที่กินได้หลายอย่างนะคะ อันนี้คือสีชมพูค่ะ ออกสีชมพู แล้วตรงกลางของเขาจะเป็นสีส้ม อยู่ในตระกูลเครมละของสวีเดน ถ้าบานนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนมือใหม่ห้ามเก็บเห็ดสีช่วงฝนตกนะคะทุกคน ใต้หมวกจะเป็นครีบๆค่ะ เพราะว่าช่วงที่ฝนตกน่ะฝนมันจะช้าล้างสีเห็ด มันอาจจะทำให้เราเก็บเห็ดผิด เห็ดพิษกินได้นะคะทุกคน ถ้าเจอเล็กๆอ่อนๆแบบนี้ก็น่าเก็บค่ะ เพราะว่าหนอนเยอะมากทุกคน หนอนกินก่อนเรานะคะ ถ้ามันเยอะวันจะไปทำแหนมเห็ดให้ทุกคนชิมจ้า ทำแหนมเห็ดอร่อยมาก ใช้ก้านของเขานะคะ ฉีกเป็นเส้นๆ แล้วก็ลวก แล้วก็ทำแหนมเห็ดค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะก็จะพาทำเมนูที่ชอบอีกเมนูหนึ่งค่ะ ก็คือนึ่งจิ้มแจ่วพริกสด แต่เวลาวันตำพริกสดนะคะ วันจะใส่พริกแห้งลงไปด้วยทุกคน พริกสดอะมันแพงมาก <laughs> นะคะ ส่วนพริกแห้งมันพอซื้อได้ก็เลยเอามาผสมผสมกัน แต่ปรากฏว่ากลายเป็นเมนูเด็ดเลยค่ะตำพริกแห้งใส่พริกสดด้วยนะคะทำแจ่วก็คือโขลกพริกกระเทียม แล้วก็บีบมะนาวค่ะ ใส่ใบ มิ้นท์ใบสะระแหน่ใบผักชีถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ทุกคนเอ้ยบีบมะนาวแซ่บๆปรุงรสด้วยน้ำปลาผงชูรสก็แซ่บแล้ว แต่วันจะใช้วิธีการต้มล้างนะคะ วันนี้เรามีเห็ดดินสีม่วงและสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีเห็ดขอนสนค่ะ มีเห็ดผึ้งหวานค่ะ มีเห็ดแดงค่ะผึ้งแดงนะคะ แล้วก็มี เห็ดริมซบหรือเห็ดปลวกนะคะ ซึ่งต้มล้างอันนี้ก็ต้มในน้ำร้อน 5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างน้ำเย็น เอาฝุ่นเอา เมือกเศษฝุ่นที่เกาะอยู่ตาม ดอกนะคะ ออกแล้วเรามานึ่งอีก 10 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาชิม เห็ดรวมนึ่งจิ้มแจ่วกันจ้า เรามาดูเห็ดนึ่งกันค่ะทุกคน วันนึ่งใส่ก้านผักชีลาวนะคะ ก็มีผักอะไรก็ใส่ตามนั้น เป็นเห็ดรวมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ พอเรานึ่งเสร็จนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน ใครที่ชอบกินเห็ดล้วนๆนะ ไม่ชอบกินเผ็ดนะ ทำแค่นี้ค่ะ เป็นอาหารเจชั้นดีเลยทุกคนจ๋า เห็ดนึ่ง เห็ดรวมค่ะ แล้วเดี๋ยววันจะมาชิม แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังทีละอย่างว่า รสชาติมันเป็นยังไง แต่ละอย่างเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันจ้า มาจ้า พี่ๆน้องๆเมืองไทย ใครยังไม่นอน วันก็จะมี ใบสะระแหน่นะคะ น้ำจิ้มของเราคลุกแบบ หยาบๆเลยค่ะทุกคน แล้วเรามาชิมกันทีละอย่างกันเลยค่ะ
มาชิมทีละอย่างค่ะ วันจะยกน้ำจิ้มให้ชมเลยทุกคน ที่วันชอบมากก็คือเห็ดสี วันนี้เราได้สีแดงนะคะ นี่ ออกเป็นดอกๆแบบนี้เลย เห็ดทุกชนิดมันจะมีความกรุบกรอบ เห็ดดินคือเนื้อมันแน่นค่ะ มีแก้มด้วยไข่เจียวนะคะ
กินด้วยมือก็ไม่ค่อยสะใจ ต่อไปเป็น เห็ดผึ้งขาแดงค่ะ วันจำมันได้หมดแล้วนะ อยู่กับเห็ดมาหลายปีนะคะ มันจะมีความกรุบกรอบแล้วมันไม่หวานค่ะ เห็ดผึ้งขาแดง มันไม่หวาน มันกรุบกรอบ มันเหมือนเนื้อปลาหมึก เห็ดปลวกค่ะ รสชาติเหมือนเห็ดฟาง มีความหวาน พระเอกของงาน เห็ดขอนสนค่ะทุกคน อร่อย มันจะกรุบกรุบเหมือนหนังหมู เคี้ยวให้ละเอียดหน่อยเพราะว่ามันย่อยยากนะคะ เรามีก้านผักชีลาว หวานมาก เห็ดผึ้งหวานค่ะ มาเด้อ ชิมให้ชมทุกอย่างแล้วนะ เห็ดขอนสนค่ะ กินเล่นๆได้เลย เห็ดผึ้งหวานดอกจิ๋ว เนื้อมันจะแน่นแล้วก็หวานค่ะ เห็ดสีแดงค่ะ เห็ดปลวกอีกหนึ่งดอกแล้วกันค่ะ เห็ดสีหรือเห็ดน้ำหมากนะคะ เนื้อแน่นๆ ถ้าดอกเล็กๆแบบนี้
อร่อยค่ะ ชิมให้ชมเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย